Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างสื่อการเรียนรู้ยาเสพติดเนื่องในวันยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนกันนะฮะ แต่ว่าที่สำคัญคือมีระบบในการ Login นะครับผู้ใช้งานนะ แล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับลงใน Google Sheet นะครับ และสามารถแสดงนะครับจำนวนผู้ใช้งานในระบบของเรา แล้วก็ชื่อใช้งานคนล่าสุดได้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีระบบต่างๆที่ออกแบบได้ดีมากนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาที่ Canva นะครับ เรามาคลิกเลือกให้เป็น CanvaAI ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะ prompt มาวางตรงนี้อ่ะไปดู prompt กันเลยนะฮะ prompt ของเรานะครับ ลิงก์ในการเข้ามาที่เพื่อนๆจะใช้งานเนี่ยผมเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ที่คำอธิบายแล้วนะครับ ไปก๊อปเอาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในตัว prompt เรานะครับ ให้มันสร้างเว็บสื่อการเรียนรู้นะครับที่เป็นเกมเกี่ยวกับโทษอันตรายของยาเสพติด และการป้องกันตัวเองจากยาเสพติดนะครับ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายนนะฮะ โดยเริ่มจากหน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับมีหัวเรื่อง มีสื่อการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ ในที่เป็นตัวเครื่องหมาย double quote เครื่องหมายฟันหนูเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะ มันเป็นเหมือนคำนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะแสดงคำตามที่อยู่ในเครื่องหมายฟันหนูนะครับเราก็ให้มันบอกคำเกี่ยวกับวันต่อต้านยาเสพติดโลก แล้วก็ชื่อโรงเรียน ชื่อโรงเรียนตรงเนี้ยเพื่อนๆแก้ได้เลยนะครับแล้วต่อมาก็มีช่องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับตำแหน่งชั้นที่เรียน แล้วก็ชื่อโรงเรียนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็แก้คำมันได้เหมือนกันนะครับ มันอยู่ในเครื่องหมาย double quote เครื่องหมายฟันหนูเนี่ยเราแก้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มกดเข้าใช้งานนะครับ เมื่อกดแล้วให้บันทึกข้อมูลลงใน Google Sheet นะครับ โดยส่งข้อมูลแบบ JSON P นะครับ โดยตรงแทนการใช้ iframe ซึ่งอาจ มีปัญหาในเรื่องของ cross origin นะครับ หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยพวกเว็บเบราว์เซอร์ที่ทำการสื่อสารกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของ cross origin หรือการป้องกันการเข้าถึงแบบโดยตรงเป็นนโยบายเขาเนาะเราต้องใช้ตัว AppScript นะครับในการสื่อสารนะ ซึ่งเราจะเอา URL ของ Link AppScript มาวางลงไปในนี้ใน prompt เรานะครับ แทนตัว x 3 ตัวนี้นะครับเดี๋ยววิธีการทำง่ายมาก เดี๋ยวผมจะพาไปทำนะ แล้วก็แสดงเป็น Sweet Alert นะครับ แสดงสถานะการบันทึกบันทึกสำเร็จนะครับแล้วก็เมื่อสร้างระบบเสร็จแล้วนะครับ ให้แสดงโค้ด GS หรือว่าโค้ดของ Google AppScript ด้วยนะครับ ในหน้าแชทนะครับของ CanvaAI นั่นแหละนะครับ ซึ่งเราก็จะไปวางไว้ในตัว AppScript ให้มันทำงานสื่อสารระหว่าง Google Sheet กับ CanvaAI ได้นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยให้มีแท็บด้านล่างนะครับ บอกจำนวนผู้เข้าใช้งานทั้งหมด แล้วก็ผู้ที่เข้าใช้งานล่าสุดนะครับ โดยดึงข้อมูลจาก Google Sheet ลิงก์ ตัว X สีเขียว 3 ตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาลิงก์ของ Google Sheet มาวางใส่ลงไปนะครับ ซึ่ง Google Sheet กับ AppScript เนี่ย เป็นคล้ายๆตัวเดียวกันเลยนะ เพราะว่า AppScript ก็เป็นส่วนขยายอย่างหนึ่งของ Google Sheet นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็มีหน้าสื่อการเรียนรู้นะฮะ นำเสนอข้อมูลที่จำเป็นอย่างกระชับน่าสนใจเนื้อหาครอบคลุมนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในของผมเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันครอบคลุมเนื้อหาในส่วนของประเภทของยาเสพติดนะฮะ สาเหตุปัจจัยเสี่ยงนะครับ ผลกระทบที่มีต่อตนเองครอบครัวสังคม กฎหมายนะครับ แล้วก็ช่องทางการขอความช่วยเหลือนะครับ รวมถึงทักษะการป้องกันตนเองนะฮะ แล้วก็มีเกมทดสอบความรู้นะฮะ แล้วก็มีการป้องกันตนเองจากยาเสพติดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปแก้ไขแล้วก็พิมพ์เพิ่มได้นะครับ โดยใช้เครื่องหมายตัวลูกน้ำเนี่ยคั่นได้นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาลิงก์ AppScript มาวางลงไปแทนตัว x 3 ตัวนี้กันก่อนนะครับ โอเค เรามาที่หน้า Google นะครับ คลิกไข่ปลา 9 จุดนะฮะ แล้วก็ลงมาที่ Google Sheet นะครับ Sheet ตัวนี้นะฮะ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราไปเปิด Spreadsheet ใหม่นะฮะ ตัวนี้จะเรียกว่า Spreadsheet ก็คือเป็นหน้า Google Sheet ใหม่นั่นแหละนะครับ เราตั้งชื่อก่อนนะครับ ชื่อนี้ตั้งอะไรก็ได้นะฮะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ เรามาที่คำว่าส่วนขยายตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ AppScript ตรงนี้ กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ AppScript ที่ถูกเปิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็น AppScript ที่ลิงก์กันกับ Google Sheet ไฟล์เมื่อกี้เท่านั้นนะฮะ สบายใจได้ จากนั้นนะครับเรามาเปลี่ยนชื่อนะครับของ AppScript นะ ตรงนี้ชื่ออะไรก็ได้เหมือนกันนะฮะ ตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับที่สุดต่อมาก็คือมาคลิกที่คำว่าการทำให้ใช้งานได้ แล้วคลิกจัดการการทำให้ใช้งานได้นะฮะ รอสักครู่นะครับ เรากดสร้างการทำให้ใช้งานได้ จากนั้นนะครับมาที่ฟันเฟืองเลือกเว็บแอปนะฮะ จากนั้นตรงนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ สร้างครั้งแรกมันเป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างเปลี่ยนจากฉันเท่านั้นเป็นทุกคนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็มาที่การทำให้ใช้งานได้นะฮะ แล้วเราก็จะได้ตัว URL ของเว็บแอปของเรามาแล้วนะครับ ของ AppScript เนาะ เรากดคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเรากลับมาที่ หน้า prompt นะครับ เราวางลงไปเลยนะครับ แทนตัว x 3 ตัวนะ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาหาตัวลิงก์ของ Google Sheet กันนะครับ เรากลับไปที่หน้า Google Sheet ของเรานะครับ กดที่คำว่าแชร์รูปกุญแจนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนจากจำกัดให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์นะฮะ จากนั้นนะครับเรามาคลิกที่คำว่า คัดลอก ที่อยู่ลิงก์นะครับ ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เราได้ลิงก์มาแล้วนะ แล้วเราก็มาวางลงไปทับตัว x 3 ตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ มีทั้งลิงก์ของ AppScript แล้วก็ลิงก์ของตัว Google Sheet นะครับ เวลาเราวาง prompt ลงไปนะครับเราก็คลุมดำนะครับ แล้วเราก็กดคลิกขวาคัดลอกนะฮะ นี่นะฮะ แล้วเราก็มาที่หน้า CanvaAI นะฮะ แล้วเราก็เพจหรือว่าวาง prompt ลงไปตรงนี้เลยนะครับ กดส่งนะครับ ก็รอมันทำการ generate code หรือว่าเขียนโค้ดให้เรานะครับ แต่ละครั้งมันจะมีการเขียนโค้ดที่แตกต่างกันนะฮะ หน้า UI หรือว่าหน้ากล่องข้อความต่างๆที่ได้อาจจะต่างกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็บอกยากนะ เพราะเราใช้ AI ทำเนาะ ถ้าเราอยากได้มันเหมือนเดิมเป๊ะทุกครั้งก็แน่นอนฮะ <laughs> เราก็ต้องทำเองนะครับ แต่เนี้ยมัน generate ให้เนาะ สังเกตว่าฝั่งแชทซ้ายมือตอนนี้ มัน generate ตัวโค้ด GS หรือว่าโค้ด Google AppScript ให้เราด้วยนะครับ ฝั่งตัวโปรแกรมขวามือก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องมาคัดลอกตัวโค้ด GS ก่อนนะครับ โค้ด GS เนี่ยมันจะไปจบที่ตัวเครื่องหมายปีกาปิดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นจากคำว่าฟังก์ชันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเราคัดลอกก็คือเราจะต้องคลุมตั้งแต่คำว่าฟังก์ชันด้านบนตรงนี้นะครับ ยาวลงมาจนถึงคำว่าปีกาปิดตรงนี้นะฮะ ก็กดคลิกขวา Copy ได้เลยนะครับ ถ้ามีอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้หรือมันไม่ gen ให้นะครับ ก็คือ gen prompt ใหม่ได้เลยนะครับ ก็ prompt เดิมเนี่ย แต่ว่า gen อีกรอบหนึ่งโอเคนะครับ เราวางลงไปนะครับในตัวฟังก์ชันของ AppScript นะครับ นี่นะฮะ แล้วเรามองหาคำว่า get sheet by name นะครับ ที่เป็นคำสั่งหนึ่งในโค้ด GS นะครับ แล้วมันจะตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บ แล้วก็ตัวฟันหนูนะฮะ แล้วในฟันหนูมันจะมีชื่ออะไรบางอย่างนะครับ นี่คือชื่อ Sheet นะครับ อย่างที่มันบอกว่า sheet by name เนาะ เรา copy ชื่อ Sheet นี้นะครับ ไม่ต้องเอาเครื่องหมายฟันหนูมานะ เอาแต่ชื่อมันนะครับ แล้วมาที่หน้า Google Sheet นะครับ กดคลิกขวาที่คำว่า Sheet ด้านล่างนะครับ กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เพจชื่อเมื่อกี้ลงไปเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเราต้องมีหน้า Sheet ของ Google Sheet ของเราเนี่ยตรงกันกับตัวในโค้ดของ GS ด้วยนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะฮะ แล้วก็กลับมาที่การทำให้ใช้งานได้ มาที่จัดการการทำให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับ ให้มาที่แก้ไขรูปดินสอนะครับ เลือกเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ กดการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ แล้วก็เลือกอีเมลของเรานะครับ เพื่อเป็นการอนุญาตให้เขาเข้าถึงนะฮะ กดคำว่าขั้นสูงหรือ Advanced นะครับ แล้วก็กดไปที่ Sheet แต่มันเขียนว่าไม่ปลอดภัยไม่เป็นไรนะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปก๊อปไอ้โค้ดอะไรมาใหม่อีกแล้วนะ ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ เรากดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับ เป็นการอัปเดตโค้ด GS ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ เรากดใช้ในดีไซน์เป็นเว็บไซต์นะครับ ได้เว็บไซต์มาแล้วกดเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขอขยายเพื่อที่จะดูนะครับ ตัวอย่างเว็บไซต์ก่อนนะ อันนี้คือดูในคอมนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราดูในมือถือก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ กดเผยแพร่นะฮะ แล้วก็กดเผยแพร่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองมันเผยแพร่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มันบังคับให้ใส่ลิงก์ URL หรือว่าตัว domain name ก็ใส่ไปเลยนะครับ นั่นยิ่งดีนะครับ เราตั้งชื่อ domain name เองได้นะฮะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคัดลอกนะครับ หรือว่ากดดูเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ลิงก์ที่เราได้มาก็ส่งต่อให้ใช้งานได้เลย เหมือนที่ผมส่งต่อให้เพื่อนๆลองเข้าไปกดใช้งานได้นะฮะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับ เราลองมาใช้งานหน้าเข้าใช้งานนะครับ ใส่ชื่อใส่ตำแหน่งนะครับ ใส่ชื่อโรงเรียนนะครับ เสร็จแล้วกดเข้าใช้งานนะครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลลงใน Google Sheet นะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลมาแล้ว แต่มันไม่มีหัวเรื่องใช่ไหม เรากดคลิกขวากดแทรกแถบด้านบนได้นะฮะ แล้วเราก็พิมพ์หัวเรื่องลงไปเลยนะครับ โค้ดมันก็จะไม่ผิดพลาดนะ ที่ผมเคยทำมาไม่เคยมีผิดพลาดสักครั้งนะครับ โอเค มาดูในหน้าเว็บนะครับ นี่ มีความรู้ให้เราเข้าไปเรียนรู้นะครับ ตามหัวข้อที่เราบอกเขาเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีจำนวนผู้ใช้งาน แต่ว่ามันยังไม่ขึ้นไม่เป็นไร อาจจะต้องเป็นครั้งต่อไปนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห มีข้อสอบให้ลองทำด้วยนะครับ เราลองทำดูสักหน่อยนะครับ ทดสอบระบบก่อนเนาะ พอทำเสร็จแล้วกดส่งคำตอบก็จะมีคะแนนขึ้นมาบอกด้วยนะฮะ กดทำใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการป้องกันตนเองเนาะ มีสถานการณ์เหตุการณ์จำลองให้เรานะครับ แล้วเราก็อ่านโจทย์แล้วก็มาลองเลือกตัวเลือกเห็นไหมฮะ ก็จะมีบอกด้วยว่าเอ้ยดีมากนะครับ ถ้าเลือกตัวเลือกนี้นะครับ อธิบายให้เราฟังนะครับ หรือว่าอุ้ยแบบนี้คืออันตรายอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าบางทีมันก็มีเตือนด้วยนะว่า ถ้าเลือกแบบนี้อาจจะยังไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้อันตรายนะครับ จำนวนผู้ใช้อย่างที่บอกนะฮะ มันเพิ่งเข้าใช้งานครั้งแรกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองออกจากระบบนะครับ แล้วก็เข้าใช้งานอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กชายมาเถอะหัวจะปวดนะครับป.1 นะครับโรงเรียนบ้านสังกะสีนะครับ กดเข้าใช้งานระบบนะครับ ปุ๊บมาแล้วนะครับ ดูใน Google Sheet ก็บันทึกแล้วนะครับ มี 2 คนแล้วตอนนี้นะครับ เลื่อนมาดูด้านล่างสุดนะครับ ยอดสถิติมาแล้วนะครับ นี่ผู้เข้าใช้งานทั้งหมด 2 คนล่าสุดก็คือเด็กชายมาถึงหัวจะปวดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเว็บเต็มนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ <laughs> ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เราเข้าใช้งานครั้งที่ 3 นะครับเราใส่ชื่อลงไปเลยนะครับ เด็กชายมาสิหมาจะกัด โอเค ก็บันทึกเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เป็นคนที่ 3 เนาะเรามาดูส่วนหัวเห็นไหมครับ ตรงตามที่เราบอกนะครับ สื่อการเรียนรู้ยาเสพติดนะครับ ต้านยาเสพติดโลกเนาะที่26มีชื่อของคนที่เขาใช้งานด้วยด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็มีความรู้ให้เราอ่านนะฮะ โอ้ดีมากๆเลยนะครับ ด้านล่างก็มียอดผู้เข้าใช้งาน 3 คนนะครับ นี่ชื่อล่าสุดนะครับโอเคแจ๋วเลยเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เกมนะครับ ทดสอบความรู้เราเล่นไปแล้วเนาะ แล้วก็มีทักษะการป้องกันตนเองนะ มีตัวอย่างให้เราดูนะครับ มีการแนะนำเราเนาะ ทักษะการปฏิเสธนะฮะ แล้วก็มีเกมจำลองให้เราเล่นนะครับ นี่มีหลายสถานการณ์ให้เราลองทดสอบด้วยนะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ก็จะบอกว่า แบบ สถานการณ์ที่เราเลือกเนี่ยเราตอบแบบนี้คือมันดีหรือไม่ดีหรือว่าเราควรระมัดระวังเนาะนี่เห็นไหม ควรระวังนะเพราะมันอาจจะเสี่ยงต่อการมาชักชวนครั้งหน้าอีกอย่างเงี้ยเราควรปฏิเสธให้ขาดนะครับถ้าเกี่ยวกับยาเสพติดเนาะ แล้วก็แนวทางการสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ โอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ไปลองทำกันดูนะครับอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของคนใช้งานเยอะบ้างนะทำให้บางครั้ง gen code ไม่จบอะไรเงี้ยเนาะก็ ทิ้งไว้สัก30นาทีชั่วโมงหนึ่งแล้วกลับมา gen ใหม่อะไรเงี้ยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ